แต่ตัวนี้คือตัวน้ำนมข้าวค่ะ น้ำนมข้าวนี่อยากจะให้อาจารย์แนะนำสักหน่อยอะค่ะว่าทำมาจากอะไรแล้วก็คุณสมบัติพิเศษของเขาเด่นๆหลักๆช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
ครับทั้งสี่สูตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราทำมาเพื่อประทินผิวเพื่อบำรุงผิวเพื่อแก้ผิวที่เสียน้ำนมข้าวเป็นสูตรสุดท้ายที่เรานำขึ้นมาเพราะว่าหลังจากทุกคนบอกว่าใช้ชั้นผิวดีแล้ว
อ่า อืม
ควรจะบำรุงได้ด้วยอย่างไรตอนนี้คนโบราณเนี่ยมีการกล่าวไว้ว่าถ้าคุณอยากจะผิวสวยใสอยากจะประกวดนางงามคุณจะต้องไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
อืม
นี่คือที่มาแล้วครับ
ค่ะ
น้ำนมในที่นี้คือน้ำนมข้าวไม่ใช่น้ำนมสัตว์นะฮะถ้าน้ำนมสัตว์นี่เราทราบว่าทั้งคาวทั้งไขมัน
อืม อืมค่ะ
นะฮะคนโบราณก็เอาน้ำนมข้าวน้ำนมข้าวอยู่ช่วงไหนน้ำนมข้าวก็คือข้าวขณะที่ตั้งท้องแล้วในเมล็ดข้าวนั้นยังไม่เป็นแป้งยังเป็นน้ำอยู่ก็เอาน้ำนมข้าวส่วนนั้นนะครับแล้วก็จะต้องเป็นนมข้าวที่มีกลิ่นหอมเห็นไหมฮะที่อาจารย์ลูกหมีได้สัมผัสว่าจะมีกลิ่นหอมของข้าวอยู่
อ๋อ อืม ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ่า
เป็นสูตรเดียวที่เราไม่ได้ใช้ตัวสดของนมข้าวสดเพราะว่าอายุของนมข้าวสดนั้นนะอยู่ไม่นานไม่สามารถที่จะเอามาคง ใช้ได้ระยะยาวได้
อืม
จึงจำเป็นต้อง มาในรูปของสารสกัดจากนมข้าวเราจะได้โปรตีนจากข้าววิตามิน อี วิตามิน บี สาม เหล่านี้นะฮะหรือว่า สารหลายๆตัวที่อยู่ในนมข้าวเราก็สกัดตรงนั้นออกมาแล้วก็มาอัดก้อนรวมกับน้ำมันมะพร้าวและไขสกัดจากเม็ดปาล์มซึ่งเป็นสูตรเดียวกันทั้งหมดในสี่สูตรที่เราใช้สารตั้งต้นเดียวกันโดยไม่มีส่วนผสมของเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
หมีอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าสำหรับสาวๆเอ่อสักแบบวัยรุ่นขึ้นไปที่เป็นสิวสิวเซียน
ครับ
แบบเนี้ยน้ำนมข้าวเหมาะไหมคะ
อันนี้จุดเด่นมากของนมข้าวนะครับพอเด็กวัยรุ่นหรือคนที่เป็นสิวเซียนเนี่ยนะฮะโดยปกติที่มีสิวเซียนเป็นน้ำหนามแล้วก็จะไปซื้อที่แพ็คสิวที่ดูดสิวบางคนก็บีบออกมาก็ทำให้ตรงนั้นบอบช้ำหรือว่าทิ้งรูของหลุมสิวทิ้งไว้แต่นมข้าวเนี่ยเราเอานมข้าวก้อนนี้ไปทาบริเวณที่เป็นสิวเซียนเขาจะสร้างความแข็งแรงทำให้เซลล์ตรงนั้นนะแข็งแรงและพองตัวบีบสิวออกมาโดยไม่ต้องทิ้งร่องรอยเลยครับอันนี้ไปใช้สามวันเห็นผลความแตกต่างที่สามารถเอาสิวเซียนออกโดยไม่ทิ้งร่องรอยครับ
อ่า ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ อืม อืม แล้วตัวนมข้าวลักษณะเด่นๆหรือคุณสมบัติอย่างเช่นที่เหมือนหมีเคยได้ยินว่าเขาจะช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับทำให้เซลล์นั้นเปล่งปลั่ง
อ๋อ
ผ่องใสมีออร่า ครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าทุกตัวเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกันหมด
ทำงานต่อเนื่องกันครับ
อ่า